มันมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านต้องมีแนวทางว่านโยบายน่านหนึ่งเดียวนะครับ ต้องมีความสามัคคีเห็นไปในทิศทางเดียวกัน ให้เมืองน่านเป็นเมืองห้ามิติ น่านน่าอยู่ น่านน่ากิน น่านน่าเที่ยว น่านน่าเรียน น่านน่าทำ เพื่อที่จะแก้ปัญหาประชาชนในพื้นที่อย่างทันท่วงที พวกเราพร้อมที่จะวิ่งเข้าหาปัญหาทุกๆที่การมีส่วนร่วมต้องพึ่งพาผู้นำในท้องที่และท้องถิ่น โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน จะเป็นตัวหลักในการทำงานกระบวนการมีส่วนร่วม กับภาคประชาชน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน โดยการบริหารงาน ของนายนพรัตน์ ถาวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน ภายใต้วิสัยทัศน์ น่านน่าอยู่ น่านน่ากิน น่านน่าเที่ยว น่านน่าเรียน และน่านน่าทำ คือเป้าหมายที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน ได้กำหนดไว้เป็นแนวทางการทำงาน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน แก่พี่น้องประชาชน ตามนโยบายน่านหนึ่งเดียว ทั้งฝ่ายบริหาร สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน ตลอดจนข้าราชการ และองค์กรพันธมิตรทุกภาคส่วน ด้วยการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับบริการสาธารณะที่มีคุณภาพมาตรฐาน ระบบบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพ เพื่อคนน่านมีคุณภาพชีวิตที่ดี น่านหนึ่งเดียว จึงทำให้การพัฒนาจังหวัดน่านเกิดความยั่งยืน ผ่านการทำงานด้วยความร่วมมือร่วมใจของฝ่ายต่างๆ ในการสร้าง การปรับปรุง การพัฒนาแหล่งน้ำ การพัฒนาเส้นทางคมนาคม เพื่อความสะดวกในการสัญจร ขนส่งผลิตผลทางการเกษตรที่ได้มาตรฐาน ปลอดภัย สะดวก สบาย พร้อมกับพัฒนาและยกระดับอัตลักษณ์ด้านอาหาร สนับสนุนการพัฒนาด้านการตลาดจากการแปรรูปอาหารและผลิตภัณฑ์อาหาร ด้วยรสชาติ เมนูอาหาร ด้วยวัตถุดิบจากแหล่งผลิตที่ปลอดภัย ความอุดมสมบูรณ์และงดงามของแหล่งท่องเที่ยว วิถีชีวิตที่สงบ เรียบง่าย โอบอ้อมอารีของคนน่าน ทำให้จังหวัดน่านเป็นเมืองน่าเที่ยว การส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งในระบบและนอกระบบ ภายใต้วิสัยทัศน์ น่าน น่าเรียน จึงถือว่าภารกิจที่ได้ดำเนินการเร่งด่วน ทั้งการสนับสนุน ส่งเสริมเพื่อการพัฒนาการศึกษาทั้งจากหลักสูตรส่วนกลาง และหลักสูตรท้องถิ่น การแสวงหาความร่วมมือร่วมกับสถาบันการศึกษาอื่น ทั้งด้านวิชาการ ค่ายโครงการ รวมทั้งการสร้างหลักสูตรท้องถิ่นที่ใช้กายภาพพื้นที่ ขนบวัฒนธรรม เพื่อเป็นกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน ทำให้จังหวัดน่านเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดเวลา การเรียนรู้ต้นทุนทางวัฒนธรรม ผ่านกิจกรรมประเพณีท้องถิ่น นำธรรมะให้เกิดการเรียนรู้ คุณธรรมนำชีวิต เพื่อความผาสุกของชุมชนและประชาชนชาวน่าน การพัฒนา อนุรักษ์ รักษา ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ ภายใต้ระบบการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีภายในองค์กรตามหลักธรรมาภิบาล และแนวทางตามระเบียบกฎหมายที่ได้กำหนดไว้ การพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถ และทักษะด้านการบริหารงาน การส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักการทางศาสนา การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศตามยุคสมัย เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลต่อองค์กร ด้วยการบริหารจัดการร่วมกันของคนน่าน เพราะประชาชนชาวน่านเป็นเจ้าของบ้านที่แท้จริง ความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนน่าน จึงเป็นภารกิจที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน รับมาปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น และพร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง และร่วมก้าวไปด้วยกัน ที่จะทำให้พลังแห่งการพัฒนาจังหวัดน่าน สู่ความสำเร็จและยั่งยืนตลอดไป
ก้าวด้วยใจไปด้วยกันเพื่อน่านหนึ่งเดียวครับ